สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับก็ประกาศ ห้ามขายเหล้านะครับห้ามขายเหล้า สุรา วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 เมษายน 2563 ครับไปติดตามข่าวครับ
นะครับเป็น Twitter จากผู้สื่อข่าวนะครับ นี่ฮะมาดูจาก Twitter ของ ทางเรื่องเด่นเย็นนี้กับทาง ทีมข่าวสำนักข่าวไทยนะครับร้อยตำรวจเอกพงศกร ขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครประกาศ แถลงประกาศพื้นที่กทมกรุงเทพ งดขายสุราประเภทที่1และที่2ที่รับอนุญาตให้จำหน่ายให้งดจำหน่ายสุราทั้งปลีกและส่ง ตั้งแต่ 10 เมษายนถึง 20 เมษายนนี้ครับ นี่ครับประกาศงดนะครับประกาศพื้นที่งด แล้วก็ถือว่าเป็นห่วงมั่วสุมช่วงฉลองสงกรานต์กทม.ก็ออกคำสั่งงดขายสุรา ทั้งปลีกและส่งครับ
ให้งดจำหน่ายสุรา
เราฟังเสียงหน่อยครับ
สิ่งที่ อันตรายก็คือการที่จะมีการรวมตัวของกันของคน โดยเฉพาะการที่จะเลี้ยงฉลองสังสรรค์ โดยเฉพาะการซื้อสุรา คณะกรรมการโรคติดต่อก็มีการพิจารณาเรื่องนี้ และประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้เรายังสถานการณ์ดีขึ้นทุกๆวัน และเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ super spreader ในช่วงสงกรานต์ซึ่งจะทำให้เราต้องไปนับหนึ่งใหม่หมด คณะกรรมการโรคติดต่อจึง ได้มีการออกคำสั่ง จะมีการออกคำสั่งในวันนี้ให้มีการงดขายสุรานะครับ ก็คือให้ร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทที่ 1 และ 2 ที่ได้รับการอนุญาตให้จำหน่ายสุราตามพรบภาษีสรรพสามิตนะครับ ให้งดจำหน่ายสุรา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายง่ายๆก็คือเรา มีการใช้คำว่าสุราประเภทที่ 1 กับประเภทที่ 2 ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนสงสัยว่าคืออะไรประเภทที่ 1 กับประเภทที่ 2 ก็คือเป็นการจำแนกว่าขายปลีกกับขายส่งนะครับ แต่ใจความสำคัญของประกาศนี้ก็คือการให้งดจำหน่ายสุรา โดยไม่ให้มีการจำหน่ายสุราทุกๆร้านเลยนะครับ อันนี้ที่ขอให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็ช่วงเวลาที่เรางดก็คือตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนจนถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือให้ทุกๆท่านให้เข้าใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเรา เรามาได้ไกลแล้วครับ อีกนิดเดียวเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี ดังนั้นให้ความร่วมมือกับเรา แล้วก็ไม่ต้องให้พวกเราทุกคนต้องไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับ
ถ้าดูจากตรงนี้ก็ จะเป็นสุรานะครับสุรา เหล้าก็คือเหล้า แต่คงไม่ได้หมายรวมถึงเบียร์นะฮะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ถ้าทั้งสุราทั้งเบียร์นี่ก็น่าจะเรียบร้อยไปเลยแต่คิดว่าน่าจะเป็นสุราอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ได้ระบุว่าเบียร์ด้วย เพราะฉะนั้น สุราคือเหล้าขาวเหล้าสี หงทองแม่โขง แบล็ก ชีวาส ทั้งเหล้าแพงเหล้าถูกสรุปดื่มไม่ได้นะครับ แต่เบียร์ยังได้อยู่ครับ ก็ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ